สองโมง ลำทันมา หลังคนกอมออมตำยังมากินออดเขาก็แถวยาต้อยไปเมื่อไปก็หลำสักแค่แม่หลำแม่นางต้องรู้หลำสักปูหลำสักคอพอหลำพอปันแกะหลำสักปูปูหลำหลำสักขายาหลำทั้ง30หลำทั้งกบ60หลำทั้งปูปูยา ว่าสิต้องทุกคนเรื่องมาแก้วกำพูกำแสนมาปะมาแก้วกำเหนียนกำมาอมปอกูจกต้องเอ็ดเจ้าอ่อนไม่ยอมจกต้องเอ็ดเจ้าหวานเอ็ดเจ้าอ่อนทั้งน้ำตาลเอ็ดเจ้าหวานทั้งน้ำผึ้งนี่ได้ที่เนี่ยเนอะ พามาจมกินจมมวนกันอยู่ได้ มันนี่ตอนหลังหมอนี่ก็จะมาตามมาตาม ที่เหนียวหมูก็ยังไม่เราก็ แก่ยาต้อยเขาเอ้ย ใบกระหลำตะแกแม่ลำตะคอพอลำลำตะปูปูลำลำตะขายาลำ ตั้ง30ลำทั้งกบ60ลำทั้งปูปูยา ทุกคนมาจมกินจมมวนอยู่ในที่เนี่ยเนอะที่มากามาตามเนี่ยถือสิบดูตาดูตาดูหลานในที่เนี่ยเนอะ เอานี่เปลี่ยนมาหน่อยเดียว มาหน่อย เอายก
เอายก
อย่าสูงมากเอาไม่ถึง
สูงมาก
สูงมากแขนไม่ถึงความดี
แล้วความเพียงไม่มาแดงทั้งวันเลย
แต่ว่าเจ้าหัวเจ๊กันเต็มเลย
แดดร้อน
บอกว่าวันแดดทั้งวันเลย
สถานที่เขาแล้ว
เดี๋ยวร้อยเข้าไปกินไม้หมอ
เอาที่แรกกินไม้หมอกินไม้หมอไว้
ยกไม้มาไว้ยกไม้หมอมา
มาจอยบำรุงจูงเต่าแก้ว จอยกันชี้กันเตาเจนกันเตาเป็นชั้นยังหมุ่งเนี่ยแก้วกันยังไหนมาเป็นดอกดีที่แท้ เจอนี่นั่น
นี่ก็ไม่มีแล้วกระบอกมีแล้วกระบอกมีแล้วกระบอกมีแล้ว
ยังเอายังเสียงมาหลายพร้อม ยังมีปานงานปานอุ่นไปนาขาไปน้ำมาหลายคนพร้อมออมตามยังมีปานเสริมสวยหนึ่งเสือนอนสองหนึ่งหล่อไป หมอกับกวนไก่กวนหมอมาหดีหดีสองฟ้ามาสองกลางตะเลเนอ
ความจะหนาบัวงูจะถูแม่น้ำโขงสิงเจ้าสิงเจ้าตองแต่ฟังหลังยังมีผู้นี้เด็กมีเด็กเรียนน้ำเงินเงินขาวน้ำหลุน้ำเต่าน้ำหลุน้ำหลานก็มาลายเขา ก็มาลายปีก็น้ำมาปีทุกปีเยือนไปมาอย่างไปเด็กเด็กความน้ำเด็กเด็กร้อนมงกุฎหนาสู้ครับรับตามสู้หลังสู้ทิ้งสู้บุญสู้ทาน
ส่งเลยเหรอ
ลูกเจ้าหลานเจ้าพี่น้องเจ้าไม่ตันหาปีเคยว่าหาไปแล้วมาอุ่นก็ทุ่งมาทุ่งก็แล้วพี่น้องอารมณ์กับแม่น้องมันก็ว่าอุ่นกับพี่เด็กผีจะเขาอยู่ในเตาเป็นฐาน ก็ยังสิบวางว่างไว้อยู่ใน30วางเว้นเฮากับ10วางเว้นเดียวหัดมือสั้นนั่นดีสักเอาขึ้นเหยาเสมือนขึ้นเรื่องหลวงเจ้าไม่แข็งยังมีทุกเตาก็ไว้ขึ้นหัวประตูมีหอมาหอปู เมื่อวัดหาปัจจัยก่อนหมอปัจจัยก่อนหมอก็จะหักกาแฟมาแบ่งมาลืมมาจิ่งใจไกลมาไล่ผมที่เด็กไปเบียวัดสารงามน้ำเนื้อนุ่งสดีที่พวกเกี่ยวกับวัดจางยังเพี้ยนสารน้ำตาม เจ้านี่หมูแม่ในรั้วสะบแหวงมาลืมไปแต่งเจียงม้าหลาเจียงฟองยังมีปานง่ายหนึ่งปานองค์ไทยนาคาไทยฟองคำนามกันมาเหล่าคดกอบอมจอมปันเถื่อนเคยหนึ่งเสือนอนตองหนึ่งคู่เหล่าไปให้เหล่าฟางจุกอันจุกเดียวจุกก้อนนกอบมามอบมาพระวัดใจก่อนหมอปัจจัยก่อนหมอก็มีสิ่งที่มันหวานน้ำปานงานปานองค์ไทยนาคาไทยฟองคำนามกันมาเหล่าคดกอบอมจอม
มันเสียไปแค่ชิ้นสองชิ้นเองผมเห็น
ให้เราเข้าใจนะ
เมื่อก่อนมันเยอะกว่านี้
ผม ไปตรงนั้น
มันลงไปนักหนาดี
ไปกินก็ลาไปส่วนไหนกินไหนหึง
อิ่มเลยก็ลาย
แล้วกินอีกกินก็หึงได้จองได้หรอกหมอจะไล่เลยหมอจะเอ็ดเวียน่ะ ไอ้สุกินเหล้ากินเบียร์แล้วก็ลามก็เยอะที่นี่น่ะ
ตอนนี้เขาทำอะไรกันพอ
วันนี้เอาทำพิธีไทยทรงดำคือเอาผีขึ้นเรือนครับ เอาผีขึ้นเรือน ตามประเพณีของไทยทรงดำของเรา นะ ของขุลาส่งก็มานี่เป็นมือที่เอาผีขึ้นเรือน ก็ต้องขอขอบคุณนักข่าวสมพงษ์สาวทองแขมเลย ที่มาเอ็ดข่าวจุกงานเลย งานนี้กับว่าพลาดด้วยกัน ขอบคุณมากขอบคุณมาก